สวัสดีทุกท่านครับ พบกับผมนายแรมโบ้ในเกม Kingdom the Blood ครับ ก็นี่จะเป็นหน้าต่างเนาะ ของการสุ่มสร้างตัวละคร โอ้ชุดดำดูเท่จังเลยอ่ะ แต่ผมชอบสีม่วงอ่ะ ปีนี้สีม่วงดีนะ สีม่วงกับเขียวอ่ะ จะเป็นเขาเรียกว่าอะไร สีแห่งโชคลาภความมั่งคั่งอ่ะ ใช้สีม่วงแล้วกัน อ่ะ เอาประมาณนี้ โอ้แต่งได้ด้วยเหรอ เฮ้ย ดูดิ โอ้โห อันนี้คือโหนกแก้มเหรอ โอ้ยโหนกใหญ่อย่างนี้คนบ้ากามนะ เอาประมาณนี้แล้วกัน ช่วงเราอวบๆ โหนกแก้มสูง ประมาณนี้ ขนาดแก้ม เอ้ย นายกินเยอะเปล่าวะ อ่ะ เอาประมาณนี้ ความกว้างของอะไรนะ หน้าคางเหรอ ประมาณนี้หน่อย เจ้าเนื้อหน่อยนะ ก็ ตำแหน่งคาง อ๋อ คางสั้นคางยาว ประมาณนี้ ค่อนข้างอวบๆเนอะ ความนูนหน้าคาง คืออะไรอ่ะ เอาประมาณนี้หน่อย ค่อนข้างเจ้าเนื้อ คางหนา คล้ายๆนักมวยนะ เขาคาบอะไรอ่ะ ฟันยางแล้วก็ลากพวกล้อ ประเภทนี้ก็คือโดนต่อยปลายคางไม่ค่อยน็อกอ่ะ เป็นวิธีการฝึกมวยนะ ความกว้างของคาง อุ้ย ไอ้นี่ออกแนวบ้ากาม โอ้ หล่อจังเลยอ่ะ เอาประมาณนี้ มุมคาง มุมคาง ประมาณนี้แล้วกัน เรียวๆหน่อย มีเหนียงด้วยเหรอ โอ้ ไอ้นี่ก็คือฝึกพลังคางคกมานะ เอาแบบเรียวๆหน่อย ประมาณนี้ ขนาดศีรษะ โอ้โห หัวแตงโมเลยอ่ะ อย่างนี้อ่ะ อันนี้หัวไม่ขีดเกิน อ่ะ โอเค แบบนี้สมส่วน ดวงตา โอ้ แต่งได้หมดเลยครับ เฮ้ย อย่างนี้น่าเกลียดเกินไหม <laughs> เอา ไอ้นี่ <laughs> เฮ้ย สุดวะ ไปบูลลี่ตัวละครแล้วผมอ่ะ มีถุงใต้ตาด้วย อายุเยอะเราอะใช่ไหมถุงใต้ตานะ ตาช้ำๆหน่อย ต้องไปรีดไขมันนะ หัวคิ้ว โอ้โห ดู ประมาณนี้ ความนูนของคิ้ว มุมคิ้ว โอ๊ย ไม่เอาแบบนี้ ประมาณนี้แล้วกัน จมูกความกว้าง โอ้ เดี๋ยวจะเอาจมูกดูดน้ำเหลืองซอมบี้เลยอะ เอาแบบนี้แล้วกัน จมูกเหมือนของผมเลย ตำแหน่ง โอ้ย สูงเกินไม่ดี ประมาณนี้ แล้วก็โครงจมูก ใหญ่ไปอันนี้ ของผมไม่ใหญ่ขนาดนี้ หมายถึงจมูกนะ อย่าคิดไปไกลนะ สันจมูก โอเค สูงสูงหน่อย ตำแหน่งปลายจมูก โอเคครับ เชิดขึ้นนิดนึง ตำแหน่งปีกจมูก ปีกจมูก ใช่เลยแบบเนี้ย ใช่เปล่าวะ อ่ะ โอเค แล้วก็เป็นริมฝีปากเนาะ ขนาดปาก โอ้ <laughs> อะไรวะเนี่ย เดี๋ยว เหมือนปากของผมก็ประมาณนี้ ประมาณนี้ แล้วก็ แต่นี่อะไรเนี่ย หนุมาน ประมาณนี้ ความนูนของปาก นูนไป โอเค ปากบน ปากบนกว้าง เชิดเหรอ ปากของผมไม่ได้หนาขนาดนี้ ประมาณนี้ ปากล่างโอเคแล้ว รูปทรงของปาก นี่ ยิ้มกรุ้มกริ่ม นี่ ยิ้มกระชากใจสาวๆนะ เอาประมาณนี้ โอ้ กำลังเศร้าโธ่ เอาประมาณนี้ แนวอมยิ้มนิดนึง แล้วก็มุมปาก มุมปาก มันดูเปื้อนยิ้มไปหน่อย ต้องหน้านิ่งๆ โอเค รูปติ่งริมฝีปากใช่ไหม แต่หน้ายิ้มก็น่ารักดีนะผมว่านะ เอาประมาณนี้ โอเคประมาณนี้ แล้วก็ อันนี้คืออะไรอะสีผิวเหรอ โอ้ขาวโจ๊ะเลยอ่ะข้ากินคอลลาเจนทุกวัน ความเงาของผิวเหรอ นี่ไงเห็นไหม ทานคอลลาเจนไง สภาพผิว อือหือ อันนี้ประมาณ60นะ น่าจะ ปลดประจำการแล้วนะแต่มาช่วยประเทศชาติ เอาหน้าเด็กแล้วกันครับหน้าเด็ก เฮ้ยได้เลย เออ นี่มันหลิวเตอร์หัวเปล่าวะ ผมชอบหนวดดกๆอะ แต่ประมาณมันดุๆนะ แต่อย่างนี้ก็เหมือนหลิวเตอร์หัวมาเองนะเอาวันนี้ดีกว่า โอเคน่าจะครบละ แล้วก็ มีอะไรอีกอะฮะ แน่ มีแก้มชมพูด้วยเหรอ จริงอะ ความเข้มของเมคอัพ อือหือ เกินไป เกมสมัยนี้แต่งได้แบบนี้เลยเหรอ เอาแค่นี้พอครับ ชื่อ เจ้าชาย เจ้าชาย แท่งทองอ้าว งั้นชื่อ แท่งทองแล้วกัน เป็นเจ้าชายเนาะมากู้ราชวงศ์ตัวเอง ตัวยิ่งเล็กๆอยู่ แท่งทองโอเค อ้าว เป็นชื่อเล่นที่ใช้ไม่ได้ อ้าว ทำไมอ่ะ โอ้แย่เลย งั้นเดี๋ยวโอเคโอเคชื่อธรรมดาทั่วไปครับ